ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่บ้านน้องว่างนะอยากจะมาเที่ยวป่าบ้างนะครับนะนี่ฮะ ก็เลยเอาซาเล้งมานะครับนะ มาหาเที่ยวป่าดูบ้างนะครับจะมาดูผักหวานนะ มาหาเก็บผักหวานว่ามันมีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่า เราจะเจอผักหวานไหมนะครับเราไปดูกันครับพี่น้อง ครับเราเข้าไปดูกันเลยครับ นะฮะ อยู่บ้านมัน เซ็งนะครับ เอามาเที่ยวป่ามั่งนะ หาดูว่ามันจะมีผักหวานไหมผมเคยมาหาอยู่นะแถวเนี้ย นี่ไงฮะต้นผักหวาน มียอดไหม นี่ฮะต้นผักหวานฮะโอ้มียอดเหมือนกันฮะ พี่น้อง แต่ยอดอ่อนๆนะครับนี่ฮะ ยอดผักหวานนะครับ โอ้ วันนี้น่าจะไม่พลาดนะครับน่าจะไม่พลาดนะครับต้นสูงเหมือนกันนะ เดี๋ยวขึ้นเอานะครับ นี่ฮะพี่น้องดูยอดผักหวาน นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูทางอื่นก่อนมีอีกต้นหนึ่งไหม ไม่ได้เตรียมถุงมาด้วยครับเพื่อนๆไม่ได้เตรียมถุงมานะครับไม่เป็นไร ไม่ได้เตรียมเดี๋ยวเราหาอะไรใส่ดี ใบตองดีไหมฮะใบตอง ก่อนที่จะไปหาต้นอื่นนะ ผมขอเก็บต้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่น้อง ดูนะครับนี่ฮะ วันนี้ผมมาไม่ผิดหวังแล้วนะครับ โอ้โห ทำอะไรกินดีครับพี่น้อง ฮะเนี่ยฮะ เอายอด เล็กๆนี่แหละอ่อนดีนะครับยอดสั้นๆนี่แหละนะ เนี่ยฮะพี่น้องเอ้ย โอ้โห ถูกใจมากเลยครับพี่น้อง โหเยี่ยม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  เยี่ยมนะ วันนี้มาไม่ผิดหวังแต่ว่าผิดหวังอยู่อย่างคือไม่ได้เตรียมของมาใส่นะครับ จะเอาอะไรใส่ดี คิดว่า เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับนะ ไหนเราก็ได้มาแล้วเราก็เจอแล้วนะครับ เก็บก่อนดีกว่าอันดับแรกนะ เก็บก่อนครับพี่น้องครับ พอจะได้อยู่นะครับสักหม้อหนึ่ง นะ โอ้มันไม่ใช่มีแค่ต้นเดียวมันจะมีอีกนะครับนะ เดี๋ยวให้เก็บที ละต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อมีใครมาเจอ <laughs> เขาจะแย่งเก็บหมดนะครับ โอ้ย นี่พี่น้องครับข้างในนี่นะครับข้างบนนี่เป็นภูเขานะครับเป็นภูเขา นะครับ โอ้ย ดีใจจังเลยครับพี่น้อง ที่เข้ามาแล้วไม่ผิดหวังนะครับดูดิครับพี่น้อง ดูฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้ยไม่ผิดหวังฮะ วันนี้ต้องแกงอะไรดีฮะแกงใส่อะไรดีครับพี่น้อง ผมชอบแกงใส่ หมูย่างนะครับหมูย่างแล้วก็แกงใส่แกงส้มนี่แหละโอ้โหนี่ต้นเล็กฮะ ตายผมเพิ่งเห็นดูสิ โอ้โหยอดเยอะแยะเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ยดีจังเลยพี่น้อง น้องดูดิ ผักหวาน โอ้โห วันนี้นะ วันนี้ได้เรื่องแล้ว ได้เรื่องแล้วแกงผักหวานครับพี่น้อง นี่ ผักหวานที่บ้านมีนะครับมีอยู่ผักหวานปลูกเอานะครับผักหวานป่านี่แหละนะแต่ว่า เราจะเอาไว้ ให้มันเลี้ยงต้นมันนะครับ ไม่เก็บมาแกง แต่เราจะมาเอาผักหวาน ในป่านะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ โอ้ย ตายแล้ว ไม่มีอะไรมาใส่นี่แหละครับเรื่องของเรื่องนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาใบตอง นะครับ เด็ดก่อนเด็ดก่อน เอากองไว้ก่อนนะครับพี่น้องกองไว้ก่อนกองไว้ก่อน